พี่น้องที่เคารพครับ เราจะใช้กิจวัตรของเรา ใน การดำเนินชีวิตเนี่ย ให้มันสร้างสรรค์ และก็เราจะใช้ อุปกรณ์ ที่ติดตัวเราเป็นอวัยวะที่สามสิบสาม ให้มันเป็นกิจการในเรื่องของการสร้างสุขภาพและก็สร้างการเงินของเรา ขึ้นมาจะได้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกบาทที่เราลงทุนจ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์และค่าบริการที่เราต้องจ่ายไปนะครับ นั่นก็คือเราจะมา หาเงินกับสุขภาพของเราด้วยการเสริมสร้างสุขภาพของเราจากสิ่งที่เราได้บริโภคเข้าไปให้มันครบโภชนาการห้าหมู่นั่นก็คือในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโดยเฉพาะของไลออนมอลที่เขามีผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ดีตลอดทั้ง ให้ธุรกิจของเราได้ดำเนินธุรกิจร่วมกับไลออนมอลได้ด้วยด้วยการเป็น partner ขยายเครือข่ายผู้บริโภค โดยที่เราจะมีรายได้การเงินเข้ามาอยู่สองประเภทประเภทแรกเราสามารถจำหน่ายในราคาค้าปลีกได้โดยเราเบิกราคาค้าส่ง นะครับเช่นยาสีฟันหนึ่งหลอด ราคาค้าส่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราจำหน่ายในราคาค้าปลีกมาตรฐานสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราได้กำไรทันทีสองร้อยบาทวันหนึ่งถ้าเราขายได้สักห้าหลอดนั่นก็คือกำไร หนึ่งพัน บาทได้วันละ หนึ่งพัน เดือนละ สามหมื่น บาท นี่ก็เป็นรายได้ประเภทแรกประเภทที่สองก็คือรายได้จากการขยายเครือข่ายที่จะมีรายได้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆสนใจทักไลน์ลุงเปียกเข้ามาและก็จะได้สร้างเงินจากมือถือครับ